วันนี้เราก็อยู่กันที่โรงงานการเกษตรรุ่งเรืองกิจนะครับผมวันนี้นะครับเราจะพาทุกท่านนะฮะมาชมในส่วน ของเครื่องสับหญ้านะครับ ผมตัวนี้เป็นรุ่นยอดฮิตยอดนิยมนะฮะเป็น รุ่นแปดใบมีดนะครับ เป็นแบรนด์แท้ของงาน KRK หรืองานการเกษตรรุ่งเรืองกิจของเรานะครับ ผมตัวนี้ราคานะครับไม่แพงมากนะครับ ผมราคาจับต้องได้นะเน้นคุณภาพนะครับ ผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวนี้นะครับสามารถที่จะสับหญ้าเนเปียร์สับ อ่าพวกกิ่งกระถินอะไรอย่างเงี้ยนะครับสับ ต้นกล้วยนะครับ แบบผ่าซีกนะครับ ซึ่งบางทีลำต้นมันใหญ่เกินไป เราต้องผ่าซีกช่วยนะครับ เพราะว่าตัวนี้เน้นสับ ละเอียดนะครับ ผมเน้นการใช้งานแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือใบมีดนะครับ ไม่ต้องลับนะครับ ผมตัวนี้ก็สามารถ หาซื้อมีดตามท้องตลาดทั่วไปได้นะครับ ผมยังไงก็ สำหรับท่านใดนะครับ ที่กำลังสนใจนะครับ อยากได้ เครื่องสับหญ้าเนเปียนะครับผู้ใดอเนกประสงค์นะครับ ผมสามารถใช้มอเตอร์ตั้งแต่หนึ่งแรงขึ้นไปนะครับ ผมก็ขอแนะนำเป็นตัวนี้เลยนะครับ ซึ่งถ้าลูกค้ารุ่นท่านใดนะที่อยากได้เครื่องใหญ่ๆเราก็ยินดีรับผลิตให้นะครับ ผมก็สามารถที่จะสอบถามนะครับ กับร้านการเกษตรรุ่งเรืองกิจได้เลยนะครับ ก็โทร ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ เก้า แปด หนึ่ง ศูนย์ สอง เบอร์นี้เบอร์เดียวเท่านั้นนะครับงั้นก็ฝากติดตามผลงานเราไปเรื่อยๆด้วยนะครับสวัสดีครับ